ฟ้าแลบเด็กภูมิใจเสนอ หนุ่มน้อยก๊อปปี้แมน
เด็กๆควรกลัวอะไรมากกว่ากันระหว่างคนแปลกหน้ากับคนหน้าแปลก ตอบว่า
ฮัลโหล อยู่ในสายไหม
เดี๋ยวพูดตามลุงพันธุ์ด้วยนะ
กับสุดยอดนักกายกรรมตัวจิ๋ว
นี่คือการโชว์โยคะของน้องต้นไม้ครับเชิญครับ
ครับ เฮ้ย
เฮ้ย พูดฟับเลยอ่ะ
นี่คือเรียกท่าอะไรลูกชื่อท่าไหมเขาเรียกท่าอะไรลูก
เอาเท้ามาโดนหัว
อ๋อ
เอาเท้า
แค่นั้นเอง
ชื่อท่าอะไรท่านี้แบบยากมากชื่อท่า
นี่คือท่าเอาเท้ามาโดนหัวครับ
แค่นั้นเอง
ถึงเวลาของฟ้าแลบเด็กแล้วค่ะ รายการที่เด็กๆตอบคำถามได้ถูกติดกัน 10 ข้อ ก็รับไปเลยเงินรางวัล 30,000 บาท และพิเศษสำหรับเด็กสมาร์ทยังได้รับผลิตภัณฑ์โอวัลตินสมาร์ทให้ไปดื่มกันถึงบ้านอีกด้วย กลับมาหากันต่อกับการแข่งขันสุดป่วนของน้องแตงกวาและน้องไวกิ้ง โดยที่ในรอบแรกหนุ่มไวกิ้งก็สามารถทำคะแนนขึ้นนำไปได้ก่อน อีกทั้งในรอบที่ 2 ก็ยังคงใช้ความป่วนคว้าแจ็คพอตของเราไปได้ แบบนี้คงต้องมาลุ้นกันว่า น้องแตงกวาจะทำแจ็คพอตแตกได้ด้วยหรือไม่ ไปเชียร์กันเลย
น้องแตงกวาพร้อมไหมคะสู้นะเขาได้10เราก็ได้10ได้
สู้นะ
สบายเลยสบายเลยง่าย
นะ คำถามชุดนี้ยากไหมคำถามยากไหมเมื่อกี้เนี่ย
มันต้องตั้งให้ยากเพื่อหนูครับหนูจะได้แจ็คพอตและสมหวัง
โอ้โห
อะไรวะ
กลายเป็นเขาเก่งพร้อมชูนี้ขึ้นมาแตงกวาปริศนา
ฟ้าละ
เอาแบบนี้เลยลูก
ตื่นเต้นตื่นเต้นนะพร้อม2 นาทีจับเวลาคำถามปากกาเอาไว้ใช้ทำอะไร
เขียน
เขียนใช่ไหมลูกถูกครับ
เก่งมากครับ
หนูก็ชอบเขียนไหมชอบเขียนหนังสือได้ไหมลูกเขียนชื่อตัวเองได้ไหม
ไม่ได
ยังไม่ได้
แต่หนูเขียนได้นะลุงพัน
อ๋อเพิ่งเล็กๆอยู่ฮะ
เขียนได้
เขาเขียนได้
เขียนได้นะโอเคเอาไว้ก่อนนะ
คุยครับคุย
หนึ่งแล้วนะต่อไป แล้วปากอีกาเอาไว้ใช้ทำอะไร
รู้จักอีกาเปล่า
นกอะรู้จัก
นกที่เป็นสีดำน่ะ
นกสีดำใช่นกสีดำเขาเรียกว่า
อีกา
อีกาเสียงไงเสียงทำไงไง
กากากา
ถูกต้อง
อ้าว ปากอีกาเอาไว้ใช้ทำอะไร ปากของอีกาเนี่ย
จิกอาหารหรือจิกไม้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ไหมใช้อะไรลูก
กินอาหาร
ถูกครับ สองนะ
ยังเล็กยังเล็กอยู่ยังเล็กอยู่
โอ้อ้าวข้อต่อไปเด็กๆควรกลัวอะไรมากกว่ากันระหว่างคนแปลกหน้ากับคนหน้าแปลก เด็กๆควรกลัวอะไรมากกว่ากันลูกระหว่าง
ทั้งสองอย่างเลยที่ควรกลัวน่ะ
ก็ดีก็ตอบได้เลยนะลูกนะ
ข้อ10เนี่ยลุงมันต้องเอาให้ยากไม่เหมือนหนูนะ
ครับผมได้ครับคุณ
ต้องมาถามต้องมาถาม
ครับผม
เจ้าของรายการ
คนแปลกหน้าหรือคนหน้าแปลกลูกคนกลัวอะไรมากกว่ากันลูกตอบว่า
ฮัลโหล อยู่ในสายไหม
แล้วพูดตามลุงพันธุ์ด้วยนะ
เด็กๆควรกลัวอะไรมากกว่ากันหนูรู้จักคนแปลกหน้าไหมลูกคนแปลกหน้าเป็นไงลูก
น่ากลัว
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 งั้นเรากลัวไหมเรากลัวไหม เราต้องกลัวคนแปลกหน้าใช่ไหม หนูตอบว่าคนอะไรลูกคน
แปลกหน้า
ถูกครับ
ถูกเก่งเลยเก่งเก่ง
แล้วใครจะยืนกับลุงมาน่ะ
ได้กี่ข้อแล้วเขาได้กี่คะแนนแล้วครับ
3
3คะแนนนะฮะข้อต่อไป ถ้าเราขำ เสียงจะดังยังไง
ทำไงลูก
ไหนขำสิลูกขำสิขำสิ
ขำดิลูกขำดิขำดิ
เสียงเป็นไงลูกเสียงจะ
ขำดิลูกขำ
ขำสิขำสิ
ขำดิลูกแล้ว ขำ
ไหนฮ่าฮ่าฮ่าตี เขาเป็นคนขำไม่มีเสียง
ขำเงียบ
ขำเงียบ
โอ้เหรอ เดี๋ยวนะช่วยเอาถ่านออกได้ไหมฮะ
เวลาไวกิ้งขำขำยังไงลูก
อ้าว
เวลาแตงกวาขำขำไงลูก
ฮัลโหลอยู่ในสายเนี่ย
ไม่อยู่แล้ว
วางสายไปแล้ว
พี่ฟ้าไม่อยู่ใช่ไหมเนี่ย
ขำไหมลูกเวลาเราขำเวลาแตงกวาเจออะไรที่มันสนุกสนุกแตงกวาหัวเราะยังไงลูก
ขำด้วยลูก
กุลสตรีไง
ใช่
เขาจะแบบไม่ขำดัง
ไม่ขำเยอะใช่ไหม
จะยิ้ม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 
ทำยังไงให้เขาขำหน่อยล่ะ
ไวกิ้งทำให้ยังไงให้เพื่อนขำหน่อยสิ ไม่ขำมันยังไม่ขำเลยอ่ะไม่ขำเลยอ่ะ
ขำใช่ลูก
ไหนทำแบบนี้สิลูกทำแบบ
ขำใช่ลูก
แมวแมวแมว
ใส่ซาวให้เลยเหรอ
ถ้าตัวเราเนี่ยขำเสียงจะดังยังไงระหว่าง555หรือ666
สุดยอดพิธีกรมี55มี66ด้วย
ผมจะยื่นเรื่องให้คุณได้รับรางวัลปีนี้
นี่
จริงๆฮะ
ให้เราด้วย
ครับ
ข้อไหนลูกระหว่าง555หรือ666ตอบว่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
ถูกครับ
โอเค
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
เมื่อกี้ว่า 5 5 5
เฉียบเลย
ถูกต้อง
นะถูกต้องถูกต้องนะ
ดีเลยดีเลย
อ้าว4แล้วนะต่อไปถ้าไก่ขันเสียงจะดังยังไง รู้จักไก่ไหมลูกไก่ที่บ้านมีเลี้ยงไก่ไหมลูก ไม่มีไก่นะ
ไม่รู้จักอะสิ
เช้าเช้าก็ยินไหมลูกเช้าเช้าเวลาก่อนเราตื่นเช้าเช้ามาได้ยินเสียงอะไรลูก
ไก่
เสียงยังไงลูกเสียงยังไง
เอเกเอเก
เนี่ย
ถูกครับ
เนี่ยเ
นี่ไง
เขารู้
เออ
ไก่มีสองขาใช่ไหมคุยเขี่ยอาหารกินนะฮะ
ครับ
เวลาขันก็เอกเอกเอกเนี่ยถูกเลยนะครับ
ออกไข่ให้เรากินด้วยที่กินไข่เจียวนั่นน่ะ
ใช่นะ
มีขนนะมีขนนะ
อ้าวข้อต่อไปถ้าเราขำขันเราต้องทำเสียงยังไง
โอ้โหเมื่อกี้แค่ขำเดียวแทบแย่ มาขำขันซะ
อันนี้ขำขัน
นี่ขำขันด้วยนะ
ด้วย
เออ
เอาไงดีนะ
ยังไงลูกแบบเมื่อกี้เนี่ย
ไหนฮ่าฮ่าฮ่าสิลูก
เขากำลังคิดอยู่นะใช้ความคิดนะ
จะถูกไหมจะทำแบบเดิมได้หรือเปล่า
ต้องลองเดาดูแล้วล่ะครับว่าถ้าเราขำขันเราต้องทำเสียงยังไง
เออ
โอ้ยไม่ทัน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อ้าวได้ไป5คะแน
คร
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกโอเคเก่งแล้ว
น
ปรบมือแตงกวา
เย
เย
หน่อย้
้
ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไรลูกแตงกวาไม่เป็นไรลูก
อ้าวรอบนี้แตงกวาได้5คะแนนนะแล้วก็ไวกิ้งได้ 10เรียกว่า2ครั้งเนี่ยไวกิ้งชนะ2ครั้งเลย
ครับ จ้ะ
อืม
เพราะฉะนั้นคนที่ได้ของรางวัลวันนี้คือน้องไวกิ้ง
เย้
ได้2ชิ้นเลยนะ
โอ้เหรอ
ให้2ชิ้นเลย
รู้ด้วยนะเดินไปเลยนะ
เออ
สุดยอดเลยอ่ะ
รถไฟ
รถอะไรนะ รถไฟ
มีคาถามไหมมีคาถามไหม
โไฟ
อ๋อไม่มี
ไหนให้น้องยืมเล่นมั้งให้น้องยืมเล่นมั้ง
ไอ้น้องยืมเล่นนะพูดเลยลูก1 2 3
แตงกวาเล่นสิลูก ไหนพูดสิ ไหนรถไฟสิลูก
รถไฟ
เออ
รถไฟ
โอ้แตงกวาเล่นใหญ่เลยเนาะ
เอานี่ขอบคุณน้องไวกิ้งน้องแตงกวา
ขอบคุณครับขอบคุณมากลูก เก่งมากเก่งมาก
อ้าวเดี๋ยวคู่หน้า
ครับ
ถือว่าวันนี้คุณเลือกเด็กมาดีมาก
ครับผม ได้ครับผม
เดี๋ยวครั้งหน้าพี่ก๊อฟหามาใหม่
เดี๋ยวคู่หน้าผมจริงจังเลย
มาสู้กันใหม่
ได้ครับ
จริงจังมากเลยนะฮะ
เหมือนเดิม
อ้าว
รถไฟ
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 ก็เราไปชวนเล่นนะ
อ้าว พักซ่อมไฟแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกลับมานะครับ
แหมถึงจะซนขนาดนี้แต่หนุ่มน้อยไวกิ้งก็ยังทำแจ็คพอตแตกและคว้าของรางวัลของเราไปได้และในช่วงหน้าเตรียมตัวพบกับนักกายกรรมสาว
โอ้ และนี่คือฟ้าแลบเด็ก เตรียมเด็กมาพร้อมแล้ว
โอ้เต็มที่
งั้นดีเลยนะครับผมตอนนี้สองสาวรอแล้ว
อืม
ครับ
นะครับอ้าวเชิญครับมา
มาเลย มาลูกมามาลูกมามาลูก
มาแล
หันหน้าลูก้หันหน้าให้กล้องลูก
วทางนี้ลูกทางนี้ลูก
นี่วันนี้น่ารักเลยนะ
น่ารัก
น่ารักทั้งคู่
น้องต้นไม้กับน้องของขวัญ
ครับผม
ครับ
สวยจังเลย
ต้นไม้แนะนำตัวก่อนลูก1 2 3
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพิมพาลีละไม้ ชื่อเล่นชื่อน้องต้นไม้ อายุ5 ขวบ อยู่โรงเรียนนานาชาติบ้านฉางค่ะ
อ๋อนานาชาติ
นานาชาติบ้านฉาง
เออ
บัญชางก็ระยองนี่เอง
ครับต้นไม้นี่คือต้นอะไรลูก
ต้นมะลิ
ต้น
ต้น
ต้นมะลิ
มะลิหอมเลย
มะลิ หอมเลย
ต้นหอมเล็ก
หอมเลยไหว้พระได้ด้วย
ของขวัญแนะนำตัวเลยค่ะลูก
มาลูก
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง ของขวัญธนาดาเนตรอัมพรค่ะ
ค่ะ
อายุอะไรเท่าไหร่
ชื่อเล่น อายุ4 ขวบ ชื่อเล่นชื่อน้องของขวัญค่ะ
อ๋อ
น้องของขวัญโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
นักร้องเพลงค่ะ
โอ้ยเป็นนักร้อง
แล้วนี่ต้นไม้ร้องได้ไหมลูกต้นไม้ร้องเพลงได้ไหมลูกอ๋อต้นไม้ไม่ได้สายร้องเพลง
ต้นไม้เก่งเรื่องอะไรลูกโชว์อะไรวันนี้โชว์อะไรลูก
โยคะ
โยคะเหรอโอ้โห
โยคะโอ้โยคะเลยเหรอ
สุดยอดสุดยอด
โยคะเดี๋ยวขอพื้นที่โยคะหน่อยเป็น
มา
เอามาสิลูก
โยคะอะไรลูกมีโยคะร้อนโยคะเย็นโยคะแห้ง
ขยับมาลูก
มีด้วยโยคะ
ไม่มีโยคะแห้งแม้สั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวเลย
นึกว่าบะหมี่
นี่คือการโชว์โยคะของน้องต้นไม้ครับเชิญ
มาลูก
ครับ
ครับ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห พุบพับพุบพับเลยอ่ะ โอ้ยเก่งมากเลย
ตัวอ่อนตัวอ่อน
โอ้โห
โอ้ยโยคะอ่ะ
นี่คือเรียกท่าอะไรลูกชื่อท่าไหมเขาเรียกท่าอะไรลูก
เอาเท้ามาโดนหัว
เอาเท้า
แค่นั้นเอง
ชื่อท่าอะไร
พูดท่านี้แบบยากมากชื่อท่า
นี่คือท่าเอาเท้ามาโดนหัวครับ
แค่นั้นเอง
คือถ้าพูดชื่อไม่รู้ว่าคืออะไร ดูครับท่านี้เอาเท้ามาโดนหัวอีกสักครั้งครับ
1 2 3นี่แน่
อ๋อพอแสดงท่ารู้เลย
ครับผม
รู้เลย มีสักท่าไหมลูกมีสักท่าไหมอีกสักท่าหนึ่ง
อีกท่าหนึ่งมีไหมลูก
อีกท่าหนึ่งมีไหมลูก
ไม่มีทาง
มี
ขอท่านี้ได้ไหมขอท่าเอาหัวไปโดนเท้า
ท่าเดียว
ได้ไหมลูกพอได้ไหม
ได้เว้ยได้เว้ย
พอได้
ได้พอ
ได้เว้ยได้
ท่าที่สองก็คือท่า
เอาหัวไปโดนเท้าครับ
ซึ่งต่างกับท่าเมื่อกี้
ครับผม
เชิญครับโชว์เลยลูก
ดูเห็น
ไป 1
ดู
เอาขาเดียว
2 3 ขาเดียวด้วยเอาขาเดียว1
เอาขาเดียวนี่ไง ได้
2 3
เอาหัวไปโดนเท้า
อ๋อ ก็ไม่เหมือนแล้วนะไม่เหมือนนะไม่เหมือนนะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน เก่งมากเก่งมากพอลูกพอโอ้โหเอาปรบมือให้น้องต้นไม
ยากนะ
้ อ้าวของรางวัลมาเลยจ้ามา
อะไรเอ่ย
โอ้ ย โอ้ย
นี่ครับ
มันคืออะไรพี่อู๋อ่ะ
อันนี้มันเป็นปราสาทน้ำแข็งครับคือเราสามารถทำน้ำแข็งจากอันนี้ได้จริงๆครับ
เอาเหรอ
จากเครื่องนี้นะ
จากเครื่องนี้ครับ
แล้วน้ำแข็งก็จะไหลลงมาเหมือนกับว่าเอลซ่าอยู่ท่ามกลางน้ำแข็ง
ใช่มันเป็นหิมะลงมาเลยครับ
โอ้ยเจ๋งอ่ะ
คล้ายๆเหมือนเครื่องน้ำแข็งใสแหละแต่ว่า
อ๋อนี่มันที่ปั่นป่ะนั่นป่ะ
ใช่
ใช่ไหม
ที่หมุนใช่ไหม
ที่ปั่นใช่ครับ
เฮ้ยเฉียบเลยนี่เฉียบ
อ๋อ
เมืองไทยไม่มีขายนะ
ใช่ครับไม่มีขายครับผม
แล้วซื้อจากไหนอ่ะ
สะพานเหล็ก
โอ้ย
อ้าวเด็กๆอยากได้ไหมใครอยากได้บ้างยกมือ
ยกมือขึ้นลูกยกมือขึ้น
โอ้แสดงว่า
ต้องแข่งกันเต็มที่
เทปนี้เลือกของถูกใจ
ครับผม
นะครับ
เด็กผู้หญิงก็ชอบไง
แต่ไม่ใช่มีอย่างเดียว
เอ้าล่ะ
มีอีกเหรอ
แต่ละคู่มีของ2ชิ้นชิ้นที่ 2ครับ
อ๋อ
อะไร
อันนี้คือปราสาทน้ำแข็ง
อ่ะ ครับ
อ๋อ
อันนี้คืออะไรพี่อู๋
อันนี้อะไรครับโอ้
อะไรพี่ก๊อฟเช็คของเลย
อันนี้ปราสาทน้ำแข็ง
ปราสาทน้ำแข็งคู่กับ
อันนี้อะไรครับ
อันนี้ปลาใส่น้ำแข็งครับ
เฮ้ยปลากระดึกแกงโอ้โอ้โอ้
อะไรนะ
อ้าวอันนี้เอาไหมลูกอันนี้เอาไหมเอานะแล้วอัน
อันนี้ไม่เอาลูก
อันนู้นน่ะ
นู้นเอาไหมลูกอันนู้นเอาไหมอันนู้นใครนู้น
กับข้าวเย็นนะไหมกับข้าวเย็น
เอาไหม
เอาไหมลูก
ทอดได้
เอาไหม
เอา
อ้าว
เอาหมดเลยเอาหมดเลย
เอาหมดเลยเอาหมดเลยนะเอาฝากพี่อูด้วยนะ
ครับปลาใส่น้ำแข็ง
เฮ้ย
เฮ้ย
แกโอ้ยโอ้
เฮ้ยพอแล้วเดี๋ยวเขาคอหักพอดี
โอ้โห เล่นไม่ห่วงสุขภาพตัวเองเลยนะคะลุงป๋อง ถ้าเป็นอะไรไปใครจะดูแลน้องต้นไม้ล่ะคะเนี่ย แล้วแบบนี้สาวน้อยตัวอ่อนคนนี้จะตอบคำถามได้กี่ข้อ ช่วงหน้ารู้กัน
น้องต้นไม้พร้อมไหมลูกน้องต้นไม้มาจากจังหวัดอะไรลูก
ระยอง
ระยองมากับใครบ้างวันนี้มีใครมาเชียร์บ้าง
กับแม่แล้วก็ยาย
คุณแม่คุณยาย คุณยายใจดีไหมคุณยาย น่ารักนะคุณยายชื่อคุณยายอะไรลูก
ยายเอียด
ยายเอียด
อ๋อละเอียด
ยายเอียดอยู่ไหนครับยายเอียด
ยายเอียดอยู่
ยาย
คุณยายสวัสดี
โน่น
เอียดสวัสดีครับ
ครับ
นี่คุณยายเอียดมีสวนทุเรียนด้วยนะ
เหรอ
แกเคยไปเก็บทุเรียนแล้วตำรวจจับแกเฉยเลยอ่ะ
ทำไมล่ะ
สวนคนอื่นไงอ่ะ
อ้าวโอ้โหไม่เก็บสวนตัวเอง
ตรงยายเอียดเป็นมิจฉาชีพเหรอ
เฮ้ยยายชอบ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 
แซว ชอบ โตขึ้นอยากเป็นอะไรนะคะ
คุณหมอ
คุณหมอเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนี้เด็กอยากเป็นคุณหมอเยอะนะ
คุณหมอ ต้องตั้งใจเรียนนะ
สมมติคุณยายแบบว่าเป็นหวัดเนี่ยไปหาคุณหมอต้นไม้คุณหมอต้นไม้จะคิดตังค์คุณยายไหมเก็บไหมลูกเก็บเนาะก็เก็บ
อ๋อเก็บอ๋อต้องเก็บมาเป็น
นะเท่าเทียมกันหมดนะ
มันเป็นวิชาชีพวิชาชีพ
นะคุณยายนะ
มันไม่ใช่ว่าเอ๊ะจะเป็นญาติเราไม่เก็บไม่ใช่ก็เก็บเหมือนกัน
ไม่ใช่ ญาติเก็บเลยคุณยายเหรอเก็บตังค์
เก็บตังค์
พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ตั้งใจจะทำกี่คะแนนลูกวันนี้
30,000
อุ้ย
30,000 10 ข้อเลยเหรอ
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เหมือนไวกิ้งเลยนะ โอ้โหแบ่งพวกลุงๆไหมลูก
เฮ้ยเดี๋ยว
ฮะ
ขอทุกคนเลยเหรอ
เผื่อเขาได้ไง
เนี่ยเดี๋ยวยายมิจฉาชีพหรือเรามิจฉาชีพ
เรา พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ชูนิ้วขึ้นมาปริศนา
ฟ้าแลบ
เย้
2 นาทีพร้อมแล้วจับเวลาคำถามสนามเด็กเล่นผู้ใหญ่เข้าไปเล่นด้วยได้ไหม
ผู้ใหญ่นั่งดูได้อย่างเดียว
และเข้าไปในสนามได้ไหม
ไม่ได้
เข้าไปส่งทำไมเข้าไปส่ง
ไม่ได้
เพราะว่าอะไรครับ
เพราะว่าผู้ใหญ่เวลาสไลเดอร์เดี๋ยวสไลเดอร์พัง
อ๋อผู้ใหญ่เล่นเดี๋ยวพัง
อ๋อแต่ผู้ใหญ่ไม่เล่นแต่ไปนั่งดูได้ไหมลูก
ได้
อ๋อแสดงว่าไป นั่งดู
ได้
เออ
ได้นะถูกครับ
เห็นไหมได้
ชื่อบอกว่าสนามเด็กเล่นแต่ผู้ใหญ่เข้าไปได้
ครับผม
อืม
แต่ว่าบางที่ผู้ใหญ่เข้าไปได้เพราะว่ามันจำกัดอายุจำกัดส่วนสูงบางทีเด็กเราถามกันเราก็งงนะ
ใช่ ถูกต้อง อืม
อันนี้ตอบเคลียร์แล้วนะครับเก่งมากอ้าวหนึ่งข้อแล้วข้อต่อไป คุกคอควายสระอูกอไก่คุกมีเอาไว้ทำอะไร
จะรู้จักไหม
อูจะรู้จักคำนี้ไหม
จะรู้จักไหม
คุก
เอาไว้ตำส้มตำ
เออใช่
อ๋อ
คุก
ไม่คุณพานนะคุณสะกดก่อนไหมฮะน้องเข้าใจว่าคลุกหรือเปล่า
เออนึกว่าคลุกอย่างนี้เปล่า
คอควายสระอุแล้วก็กอไก่อ่านว่าคุก
อืม
คุกเป็นสถานที่หนึ่ง
อืม
อยู่ในสถานีตำรวจก็มี
มันมีลูกกรงด้วยใช่ไหม
มีลูกกรงด้วย
มีลูกกรงด้วย
มันมีคนดีกับคนไม่ดีอ่ะให้ใครอยู่ดีอ่ะ
ให้คนดีอยู่
เออใช่
ให้คน ใช่ใช่เราก็
เพราะฉะนั้นคุก มีเอาไว้ทำอะไรหนูคิดว่า
เอาไว้จับโจร
เฮ้ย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 
ถูกครับ
ถูกต้องถูกต้อง
นะ บางทีเขาใช้คำว่าห้องขัง
ใช่
นะครับเพราะว่าใครทำผิดก็ต้องจับเหมือนเราจับแยกจากคนดีๆมาก่อน
ครับผม
ตำรวจก็จะลงโทษไปตามกฎหมายนะครับอ้าวต่อไป2ข้อนะมาดีเลยนะ แล้วถ้าเราคุกเข่า แสดงว่าเราถูกขังไว้ใช่ไหม คุกเข่าเป็นยังไงลูกคุกเข่า
คุกเข่าเวลานั่งก็นั่งคุกเข่า
เอออย่างนี้ป่ะ
นี่
ใช่
อย่างนี้ป่ะ
อย่างนี้ป่ะอย่างนี้ป่ะอย่างนี้ป่ะลูกอย่างนี้นะ
ใช่ไหม
ใช่
อย่างนี้นะ
งั้นแสดงว่าเราถูกขังไว้ไหม
ไม่ได้ถูกขัง
เอ
เพราะว่าเราแค่อะไรลูก
อ
เวลานั่งก็นั่งคุกเข่า
ไม่เกี่ยวกับขังใช่ไหม
ไม่เกี่ยว
ถูกครับ
โอเค
นะคำไปพ้องเสียงกับเมื่อสักครู่นี้นะฮะก็คนละความหมายกันนั่นเองนะต่อไปถ้าเราจะทอดไข่เราต้องทอดในอะไร
ในกระทะ
ถูกครับ
รู้เลย
แสดงว่าคงต้องเคยทำ
ใช
ไม่
่
เด็กๆต้องกินไข่อยู่แล้ว
กินไข่
นะไข่เจียวใช่ไหมหนูทอดไข่เป็นไหมลูก
คุ้นชิน
ไม่เป็น
แล้วใครทำให้ทานลูก
ยาย
คุณยายทำอาหารอร่อยไหม
โอ้
อร่อย
นะอ้าวต่อไปถ้าเราจะทิ้งขยะเราต้องทิ้งในอะไร
ถังขยะ
ถูกครับ
โอ้โห
รู้เลย
นะ
เก่งจังเลยเก่งจังเลย
แล้วคุณยายสอนมา
คุณยายสอนมาดีนะโอ้ตอนนี้5แล้วนะลูกนะแล้วคนที่โดนทอดทิ้งจะโดนทิ้งไว้ในกระทะหรือในถังขยะ คนที่โดนทอดทิ้งอ่ะ
ในถังขยะสิ
ไม่ใช่ไม่ใช่
ตั้งใจฟังคำถามดีๆนะคะน้องต้นไม้ระวังจะโดนคำถามหลอกเอาแล้วแบบนี้สาวน้อยตัวอ่อนของเราจะทำแจ็คพอตได้หรือไม่สัปดาห์หน้ามาลุ้นกันต่อค่ะพร้อมพบกับสุดยอดสาวน้อยนักบัลเล่ต์
โชว์บัลเล่เชิญครับ
เอาดนตรีไหมลูกไม่เอา
ไม่เอานะครับ
อ๋อยกขาละเอาละ
อ๋อยีราฟเขาเป็นคู่ไงเขาเป็นคู่
อ๋อมันเป็นเหมือนกับ
พายีราฟไปกลับบ้าน
ฮะ
เขาคุยกับใครวะ
เดินไปปั๊บ
ยีราฟจะไปละ
แล้วก็เดินกลับ
บอกให้ยีราฟอย่าไปเลย
พูดมาปรึกษากัน
พากลับบ้าน
แค่นี้เอง
นี่ไงนี่ไง
บัลเล่ต์ตัวอะไรครับ
ศาสตร์ชั้นสูงไม่เคยดูอ่ะ
เขาใช้ปลายเท้าเราโชว์ทีนะเขาเดินอย่างนี้นะไม่ได้ธรรมดา พอเดินอย่างนี้ปุ๊บปุ๊บเป็นไง
บัลเล่
ปวดเข่าสิ พอปวดเข่าปุ๊บกลับดีกว่า
กับการช่วยใบ้ของผู้ใหญ่ที่สุดจะแนบเนียน
ข้อต่อไปพี่ป๋องช่วยหน่อย
ครับผม
ม้าภาษาอังกฤษพูดสิ
horse
แปลว่าอะไร
หมา
ถูกครับ
เมื่อกี้คุณบอกว่าอะไรนะ
ไม่ผมพูดภาษาอังกฤษไม่ได้
พูดว่าอะไรนะ
ผมก็บอกว่าพี่ป๋อง
ผมพูดให้
ม้าภาษาอังกฤษพูดถามน้องหน่อยสิ
horse
แปลว่าอะไร
หมา
นี่
ผมบอกตรงไหนเนี่ย
เอาที่สบายใจกัน
ในฟ้าแลบเด็กทุกวันเสาร์อาทิตย์ 10 โมงตรงห้ามพลาด